เอาอยู่ เคไป ก็มาถึงแล้วนะครับ นิวซีแลนด์เมืองไทย บรรยากาศก็ ดีมากเลยนะครับ สวย พิกัดที่เขื่อนป่าสักนะครับ ก็จะมีผู้คนมา แคมป์นั่งเล่น ตากลมตากอากาศกัน ลมแรงมากเลยนะครับวันนี้ ดีนะครับวันนี้ไม่มีแดด และก็ไม่มี ฝน นี่นางแบบของเรานะครับ ลมหักแล้วอ่ะ
มันหักอยู่แล้ว
โอ้ไม่ต้องกางอะไรมั้ง หุบไว้มันจะพัง
<laughs>
เป็นไงบ้างวันนี้ มาเที่ยว
ลมค่ะ วันนี้มีแต่ลม
นิวซีแลนด์
ไม่ร้อนนะพูดถึง แต่ว่าลมลมเหมือนอยู่ริมทะเลอ่ะ ดูคลื่นดิ เหมือนอยู่ลมเหมือนอยู่ริมทะเลเลย
ไปพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย
ไปค่ะ
ไปไหน
เอาไปดูอะไรล่ะ น้ำ เปลือกหอยเยอะมาก หอยเล็กหอยน้อย
ตอนนี้ก็ ดินน่าจะแข็งอยู่นะครับ เพราะว่ามีรอยรถ มาจอด ริมน้ำเลย บรรยากาศ คล้ายๆริมทะเล <laughs> เงียบสงบนะครับ
ลมเย็นเนาะ พี่ว่าลมเย็นปะ ลม
เย็นอยู่นะ
ลมเย็นนะ ถ้ามันไม่แดดก็คือแบบ
เป็นไงเซียนว่าว
เจอเซียนเมาหน่อยครับ
เอ้ยตกแล้ว
เซียนว่าวมึงเป็นไง น้องคิตตี้
นี่ เฮ้ยดูด้วย ดูด้วยครับ ดูด้วยครับ ผมขอให้ขึ้นติดลมบนเลยเฮ้ยเอ้ยของเขาเชือกตรงดิ่งเด็กอะ
เสมอหัวเลยอะ
เออเฮียแม่งเชือกโคตรโหดเลย สายที่ไหนต้องออก รูดรูดรูดสายไปด้วยถือสายไปด้วย
โอ้เอ้ย เล่นสนุกแล้ว
อ่ะ ใช่
รอดปะเนี่ย
อ๋อ พังก็ไม่เป็นไร
ริมทะเล
จาก แกมโบมาเยี่ยม ไอ้สองคนนั้นไปดีนะ
ว่าไม่ใช่เออ ปากหน้า
เฮ้ยสายขอ แต่ไม่เข้าช้าตลอดเลยค่าจ้างไม่ได้เสียดายค่าจ้างเจ็ดร้อยบาท เอ้ยนายจับมีดจับปืนให้ไปจับเมาส์ยังไงทำเอกสารนี่ ตึงวะ
ใครจะมีเอกสาร
จักรพันธ์แล้วมันบอกทำไมไม่เอาพวกนั้นไอ้พวกนั้น เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่า เขาไปอยู่ตรงนั้นไม่ค่อยสื่อสารกับใครไม่ค่อยได้เลยมั้ง อ๋อป่วยต่างๆอยู่นั่น ป่วยป่วย ตานอ้วนเนอะ แต่ยังจับพวกมีดังแม่ อ๋อ ผัวไอโดงก็อยู่นั่นเขาก็
มึงรู้จักไอ้โดอ่ะ สีกูอยู่ไอ้โด
ผมไม่ซีครับผมอยู่แค่คนเดียวผมขึ้นไปทำงานโต๊ะโต๊ะผมอยู่ข้างพี่มาก
ต้องขึ้นออฟฟิศ
ผมทำผมทำงานอยู่บนออฟฟิศ
แขนหนูดำแล้วเนี่ยมันไม่เท่ากันแล้ว โคตรไวอ่ะ
เป็นไงสวยป่ะจ๋า
หิวน้ำปะล่ะ
บรรยากาศดีป่ะ
นี่กินน้ำเนี่ย
ดีมาก
ดูน้ำเนี่ย
มาเอาน้ำของลุงนี่มาเอากี่ขวด
เยอะเปล่า ไม่เอาแล้วไม่เอาหรอก นี่น้ำนี่กินได้หมดกันเนี่ย
เรื่องมากมันพ่อมึงเลยเนาะ
เอาวิดีโอ
เน็ต
บินใกล้ๆไง